และนี่ก็คือเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า Nexterday Blend เป็นเมล็ดกาแฟระหว่างบราซิลและลาว ใช้ระดับคั่วกลางในการคั่ว มีความสู้นม สามารถทำลาเต้ได้ ไม่มีความเปรี้ยว และมีความนุ่มลึก สามารถเป็นอเมริกาโน่ได้ ซึ่ง taste note ของกาแฟตัวนี้จะมีความเป็นช็อกโกแลต almond butter และ dry stone fruit ซึ่งแพ็กเกจของเขานะคะมาพร้อมถุงซิปล็อก แล้วก็วาล์วคายแก๊สค่ะ นับจากวันที่คั่วนะคะ ควรรอ 5-7 วันค่ะ ในการเปิดถุงครั้งแรกนะคะ จะทำให้เราได้เมล็ดกาแฟและรสชาติกลิ่นที่ดีขึ้นค่ะ แบบนี้ค่ะ เราใช้เมล็ดกาแฟ 20 กรัมนะคะ ในการทำกาแฟ 2 ช็อตค่ะ เทนมลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกาแฟที่เตรียมไว้ 2 ช็อตค่ะ ก็จะได้เมนูลาเต้เย็น 1 แก้วค่ะ